แม่เลี้ยงคนใหม่แม่ลูกที่ขาดแม่จะไม่มีความอบอุ่นใจและไม่มีความสุขเหมือนกับแม่อยู่ด้วยกันกับลูกเลยบ้านของยา่าอยู่ใกล้แม่น้ำรอบบานเป็นสวนและสวนของยา่ามีหลายขนาดจนเกินกําลังที่พ่อและแม่จะช่วยกันทำได้ทั้งหมด จึงต้องให้คนอื่นเช่าทำด้วยโดยคิดค่าเช่าเป็นรายปีในสวนมีต้นไม้ยืนต้นหลายชนิดทั้งมะม่วงมะปรางหมากมะพราะ้าวขนนมังคุดแม้ชมพูก,ก็มีอยู่หลายต้นแต่ละต้นกำลังเติบโตเมื่อถึงคกลวาให้ผลก็ติดดกเต็มต้นต้นละมกักมากพ่อเก็บผลไม้เหล่านั้นใส่เรือไปขายที่ตลาดเสมอๆนอกจากนั้นพื้นสวนตอนที่โลง่ง พอจะปลูกผักต่างๆได้แม่ก็ปลูกผักตามฤดูมีพริกมะเขือต้นหอมต้นกระเทียมขนะผักกาดขาวเป็นต้นพอส่งขายมีไรายได้เป็นประจำอีกด้วยในท้องร่องสวนซึ่งน้ำขังอยู่ตลอดปีกุ้งกลามีชุกพอได้กินโดยไม่ต้องซื้อ เมื่อถึงหน้าทำนาแม่และพ่อช่วยกันปักดำต้นข้าวลงริมท้องร่องในสวนถึงเวลาข้าออกรวงได้สุกเตืองพร้อมกันจึงมองเป็นสีทองส่องเงาลงในน้ำซึ่งเป็นภาพอันสวยงามน่าดูยิ่งนักยา่ามีลูกคนเดียวคือพ่อย่าจึงรักพ่อมากและเหตุนี้เองเมื่อจมพู่เกิดย่าจึงรักจมพู่ซึ่งเป็นลูกของพ่ออย่างสุดใจของยา่า พ่อแต่งงานกับแม่หลายปีแล้วแม่ได้มาอยู่กับพ่อที่บ้านย่าด้วยเพราะพ่อติ้งย่าไปไม่ได้และย่ากับแม่อยู่ร่วมบ้านกันอย่างมีความสุขผิดกว่าแม่ผัวลูกสพัยบ้านอนื่นๆทั้งสิน้นโดยย่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีมีความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้งแม่ก็เป็นคนมิสัยอ่อนน้อม เคารบนับถือย่าคล้ายเป็นแม่ของตนครอบครัวของเราซึ่งมีย่าพ่อแม่และชมพู่รวมสี่คนจึงอยู่กันปกติสุขตลอดมาชมพู่เกิดที่บ้านย่าย่าดีใจมากที่ชมพู่เป็นผู้หญิงเพราะย่าเคยมีลูกผู้ชายแล้วแม้ไม่มีลูกผู้หญิงแต่ได้หลานเป็นผู้หญิงย่าก,ก็ดีใจ วันหนึ่งวันหนึ่งชมพู่อยู่กับหญ้าเกือบทั้งวันยญาเลี้ยงชมพู่โดยแม่ต้องลงสวนและยุ่งกับต้นไม้ในสวนเป็นงานประจำชมพู่จึงติดหญ้าปีนี้ชมพู่อายุย่างสามขวบแล้วยญ้าพูดเรื่องอายุของชมพู่เพียงไม่เกี่วันแม่ของชมพู่ซึ่งปกติต้องทำงานในสวนไม่ค่อยได้อยู่บนบ้านในเวลากลางวัน มีอาการเปลี่ยนแปลงไปโดยทำงานไม่ได้รับประทานอาหารแล้วร้อนหน้าอกปวดท้องอาเจนบ,บ่อยๆเจนไม่มีแรงต้องนอนอยู่บนบ้านเฉยๆไม่กี่วันรูปร่างของแม่ซึ่งอวบท้วมก็สูบลงอย่างผิดตาและไม่เล่นกับชมพู่เหมือนวันก่อนๆชมพู่ออกแปลกใจว่าทำไมาแม่จึงนอนเฉยอย,อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน เมื่อคิดอยากจะให้แม่เล่นด้วยเข้าไปนั่งใกล้กลแม่หรือจะให้แม่กอดบางก็ไม่ได้เพราะย่าต้องรีบขมอม้มเอาตัวจมพู่ออกไปให้ห่างจากแม่ทุกครั้งซ้ำกลางคืนจมพูกก็ต้องนอนกับยา่าไม่ได้นอนกับแม่อีกด้วย่ยาของจมพู่เนื้อจังน้อยและนุ่มแล้วหนังของย่าก็แห้งเหี่ยวเหลือเกินผิดกับแม่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาย่าก,กอดให้ชมพู่นอนจึงไม่รู้สึกอบอุ่นอย่างแม่กอดชมพู่เลยแม่เองก็คงอยากให้ชมพู่อยู่ใกล้แม่เพราะเวลากลางวันเมื่อแม่ลืมตาชมพู่เห็นแม่นอนมองชมพู่กับตลอดเวลาและแม่ร้องให้ด้วยเมื่อมองชมพู่โดยชมพู่เห็นน้ำตาของแม่ไหลออกจากตายอย่างชัดเจนแต่ชมพู่ไม่รู้ว่าแม่ร้องให้ทำไม แม่นอนอยู่อย่างนั้นหลายวันแล้วและมีลุงหมอบ้านฝั่งแม่น้ำตรงข้ามได้มาดูแม่ทุกวันชมพู่เกลียดและกลัวลุงหมอคนนี้นักเพราะเคยตุกลุงหมอเอานิ้วป้ายอะไรดำๆซึ่งทั้งขมทั้งคืนล้วงเข้าไปในลำคอของจมพู่หลายครั้งแล้วโดยแม่นั่นแหละเป็นผู้พาชมพู่นั่งเรือข้ามฟากไปให้ลุงหมอล้วงคอฉะนั้นเมื่อลุงหมอมาดูแม่ชมพู่จึงุงห่างไม่กล้าเข้าไปนั่งใกล้ เพราะกลัวต้องถูกล้วงคออีกแต่ก็รู้ว่าลุงหมอเอายามาให้แม่กินโดยได้เรียกพ่อให้ไปฟังอธิบายทุกครั้งว่าจาต้มหม้อน,นี้และยาผงยาเม็ดอย่างนั้นอย่างนี้ต้องให้แม่กินตามเวลาและขนาดที่กำหนดไว้แม่จึงต่องนอนกินยาของลุงหมอทุกวันและต้องกินวันละหลายหลายครั้งด้วย ยาของลุงหมอคงจะขมและแม่คงจะไม่ชอบกินเหมือนกันเพราะแม่กินยาครั้งใรชมพูแม่ทำหน้าเบ้ทุกครั้งเย็นวันหนึ่งลุงหมอก็มาดูอาการของแม่แล้วเมื่อกลับเรียกพ่อไปคุยกันที่ท่าน้ำหน้าบ้านพ่ออุ้มชมพูลงไปด้วยชมพู่กอดพ่อไว้แน่นและไม่ยอมมองหน้าลุงหมอเพราะความกลัวลุงหมอพูดเรื่องของแม่อยู่นานตอนหนึ่งลุงหมอพูดว่า โรคของแม่ซ่อนกลิ่นเกินกำลังที่ฉันจะช่วยเยียวยาวให้หายขาดได้แล้วพ่อสุกจงรีบพาไปส่งโรงพยาบาลดวยวเร็วเถิดถ้าบุญของแม่ซ่อนกลิ่นยังมีอยู่คงจะหายจากโรคได้แต่สำหรับฉันหมดตำราจ,จะรักษาต่อไปแล้วพ่อไม่ได้พูดอะไรกับหนุมหมออีกเลยจนลุงหมอภัยเรือออกไปพ้นท่าแล้วชมพูจึงเห็นน้ำตาของพ่อไหลซึมและพ่อดุ้มชมพูกลับขึ้นบนบ้าน ตรงไปพูดกับย่าที่ในครัวเป็นเวลานาน,นจากนั้นพ่อจึงนั่งอยู่ใกล้แม่เอามือรูปเส้นผมบนศรีรษะของแม่เบาๆแล้วลงจากบ้านหายไปทิ้งให้ชมพูดอยู่กับย่าแต่ลำพังคืนนั้นเองพ่อและอาเยี่ยมซึ่งเป็นลูกสวนของย่าได้ช่วยกันอุ้มแม่ลงเรือแล้วแจออกจากท่าหน้าบ้านไปตอนพ่อจอ,อกเรือชมพู่ได้ร้องให้จะตามพ่อไปกับแม่ด้วย ยาเดียรียบอุ้มและปลอบชมพูว่ารุ่งนี้พ่อเขาก็พาแม่กลับมาบ้านแล้วอย่าไปกับเขาให้ลำบากเลยอยู่กับยาที่บ้านเพียงคืนเดียวตื่นขึ้นตอนเช้าก็ได้พบแม่ชมพูไม่ยอมหยุดร้องไห้อยังดิ้นและร้องอีกนานจนพ่อแลยอาเยี่ยมเจ้าเรือไปห่างบ้านแล้วยาจึงอุ้มชมพูขึ้นบ้านวางชมพูลงบนที่นอนเอาพัดมาบกให้หายร้อน ปากของย่าก็พร่ำปลอบหลานด้วยถ้อยคำมันเพราะไม่ขาดเสียงแต่ย่าเองก็ร้องไห้เพราะตอนย่ากลมลงจุบหน้าผากชมพูน้ําตาของย่าได้เปียกใบหน้าชมพูด้วยพ่อพาแม่ไปตั้งสองสามคืนแล้วยังไม่พาแม่กลับมาบ้านเลยชมพูเฝ้าแต่ถามย่ากเกือบทั้งวันย่าจะหาเมื่อไหร่แม่จะกลับบ้าน น้ำขึ้นก่อนเธอลูกเอ๋ยพ่อเขาจึงจะพาแม่กลับมาาย่าตอบชมพูอย่างขอไปทีชมพูวิ่งขึ้นวิ่งลงดูน้ำในแม่น้ำเห็นน้ำขึ้นจนเต็มฝั่งแสนจะดีใจแต่รอรอจนเย็นแล้วแม่ก็ยังไม่กลับจึงถามย่าอีกว่าย่าจ๋าน้ำขึ้นแล้วทำไมแม่จึงยังไม่มาเล่าต้องรอให้ตะวันจะตกก่อนลูกเขาถึงจะมากัน ย่าหลอกชมพูต่อไปตะวันตกดินจนค่ำหลายครั้งแล้วแต่พ่อไม่พาแม่กลับบ้านสักทีชมพูต้องนอนร้องไห้เพราะความคิดถึงแม่ทุกคืนชมพูคงเป็นเด็กคิดมากและต้องว้าวเวเพราะห่างพ่อแม่ตั้งสี่ห้าวันชมพูจึงหงอยเหงาผิดธ,ธรรมดาที่บ้านเวลานั้นเหลืออยู่ลำพังแต่ย่าก,กับหลานเพียงสองคนเท่านั้นเอง จึงยิ่งเงียบและชวนนิจชมพู่คิดถึงแม่มากขึ้นแม่ไม่เคยออกจากบ้านและไม่เคยติ้งชมพู่เป็นนานหลายวันเหมือนอย่างครั้งนี้เลยชมพู่เฝ้าแต่คิดถึงแม่แต่แม่ยังไม่กลับบ้านมาชมพู่คล้ายกับลืมชมพู่เสร็จแล้วบ่ายวันหนึ่งชมพู่กําลังนอนอยู่บนเรือนยังไม่ทันหลับจนิดหูได้ยินเสียงคล้ายคนปลุกโซ่เรือที่ท่าน้ำหน้าบ้านจึงรีบลุกขึ้นโดยเร็วและเดินลงบันไดมองดู ดีใจที่เห็นพ่อกันบังเดินขึ้นมาจึงโผลเข้าหาพ่อแล้วถามว่าพ่อช้าแม่อยู่ไหนพ่ออุ้มจมพูไปกอดแ่นแน่นจูบศีรษะจมพูแล้วกลับเดินขึ้นบ้านแม่จมพูจะถามซ้ำถึงแม่พ่อก็ไม่ตอบแต่น้ำตาของพ่อไหลอาบหน้าพอพ่อจะก้าวขึ้นบันไดย่าซึ่งรออยู่ที่หัวบันไดได้ร้องถามว่า ซ่อนกลินเป็นอย่างไรลกูกเท่านั้นเองพ่อร้องให้โหคล้ายเด็กๆและคล้ายกับว่าญาจะรู้เรื่องโดยพ่อไม่จำเป็นต้องตอบเลย่ยาจึงร้องให้ตามด้วยอีกคนและรำพันออกมาว่าพุทธเอ้ยซ่อนกลินเอ็งไม่น่าจะอายุสั้นเลยลูกก็ยังเล็กอยู่แท้ๆชมพูมองพ่อและญาเพราะไม่เข้าใจ ว่าร้องให้กันด้วยเรื่องอะไรจนอาเยี่ยมซึ่งกลับมาพร้อมกับพอ่อได้ก้าวขึ้นมาบนบ้านอีกคนชมพู่จึงแกะมือของพ่อซึ่งกอดไว้ออกแล้ววิ่งไปกดขาอาเยี่ยมถามว่าอาจารย์แม่หนูล่ะทำไมอาไม่เอากลับมาด้วยอาเอาแม่หนูไปไว้ไหนอาเยี่ยมก้มลงอุ้มชมพู่จับศีรษะชมพู่ไว้ที่หน้าอกแต่ไม่ตอบว่าอะไรทั้งสิน้น ชมพูจึงได้แต่มองคนนั้นคนนี้ยังไม่เข้าใจอะไรเลยพ่อนั่งพิงเสาเรือนมวนยาฉุนกับใบาจากแล้วจุดไม้ขีดสุกพ้นควันติดติดกันอยู่นานจึงพูดกับย่าว่าหมอขัตรวจแล้ววันกลิ่นเป็นแผลที่กระเพาะอาหารต้องผ่าตัดออกฉันก็ยอมให้เข้าพาแต่พ่าได้เพียงสองวันก็ตายตกลงฉันต้องอสบเอากลับ ได้บังสุกุลและฝากไว้ที่วัดแล้วตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกไว้จัดการทำศพต่อไปทีหลังตายพ่อบอกย่าว่าแม่ตายแล้วตายเป็นอย่างไรชมพู่ยังไม่รู้เรื่องได้เหตุไรพ่อจึงเอาแม่ไปฝากไว้ที่วัดแม่จะอยู่กับใครทำไมพ่อจึงไม่พาแม่กลับบ้านชมพู่ยังเด็กเกินไปที่จะรู้เรื่องเหล่านี้จึงได้แต่ฟังตามที่พ่อพูดกับย่าทุกคำ น้ำขึ้นเต็มฟังตะวันจะตกดินเสียก่อนแม่จึงจะกลับบ้านย่าเคยบอกกับชมพู่ไว้อย่างนี้ชมพู่ยังคิดตามประษาเด็กแม่จะต้องกลับบ้านในวันหนึ่งเป็นแน่ชมพู่มักจะหลบย่าไปนั่งอยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านในตอนเย็นวันใดน้ำหลงแห้งใจของชมพู่ก็พลอยแห้งตามไปด้วยเพราะคิดว่าแม่จะยังไม่ได้กลับมา แต่วันใดน้ําขึ้นเต็มฝั่งในเวลาเย็นใจของชมพู่เริ่มเบิกบานเพราะมั่นใจว่าแม่จะกลับมาชมพู่ตอนตะวันจะตกดินตามที่ยา่าเคยพูดไว้และพยายามเฝ้ามองเรือซึ่งแจวพายขึ้นล่องผ่านหน้าบ้านอย่างตั้งใจว่าแม่จะกลับมาบางวันชมพู่นั่งรอแม่จนจะค่าย่าต้องตามมาอุ้มขึ้นบ้านและห้ามไม่ชมพู่ลงไปนั่งที่ท่าน้ําคนเดียว โดยสอนว่าชมพูยังว่ายน้ำไม่เป็นถ้าตกน้ำไปไม่มีใครเห็นก็จะต้องจมน้ำตายไม่ได้อยู่กับย่าอีกต่อไปแล้วย่าจะอยู่กับใครแต่ชมพูก็มักจะดือโดยแอบหนีย่าและพ่อลงไปนั่งที่ท่าน้ำเพื่อรอแม่กลับบ้านเสมอเสมอแม่จากบ้านไปไม่กี่เดือนพ่อได้เปลี่ยนแปลงผิดกว่าเก่าไปมากโดยอยู่บ้านไม่ค่อยติด ต้องมีธุระไปนั่นไปนี่บ่อยๆจนย่าต้องบ่นเนืองๆเพราะบางครั้งพ่อไปแล้วไม่กลับบ้านทั้งคืนแต่พอพ่อแก้ตัวกับย่าว่าทนอยู่บ้านไม่ไหวเพราะเหงาและคิดถึงแม่ของชมพู่เหลือเกินจึงทำให้ย่าใจอ่อนโดยรู้สึกสงสารและเห็นใจพ่อซึ่งเป็นลูกเพียงคนเดียวของย่าเย็นวันนั้นพ่อไม่อยู่บ้านอีกเพราะไปไหนตั้งแต่เช้าและยังไม่กลับ น้ำขึ้นจนเต็มฝั่งอีกแล้วชมพู่ลงมานั่งรอแม่ที่ท่าน้ําคนเดียวอีกย่าหุงข้าวอยู่ในครัวบนบ้านก่อนชมพู่จะลงมาย่ายังตะโกนสั่งให้ชมพู่เล่นอยู่บนบ้านลมพัดเย็นเฉียวกําลังสบายจนน้ําได้แม่น้ํากระเพื่อมเป็นละรอกเพิ้วเข้าหาฟังเรือภายลำหนึ่งกำลังข้ามฟากใบหัวตรงมาที่ท่าน้ำหน้าบ้าน ชมพูพยายามเพ่งมองดูคนในเรือลำนั้นอย่างสนใจเมื่อเรือใกล้เข้ามาจนเห็นชัดว่าคนพายซึ่งเป็นผู้ชายคือพ่อส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ในเรือด้วยแต่หันหลังให้ชมพูนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ใจชมพูเต้นแรงเพราะแน่ใจว่าคงเป็นแม่พ่อพาแม่กลับมาแล้วมาตอนน้ำขึ้นและแตะวันจะตกดิน ชมพูดีใจจนลุกไม่ขึ้นแม่แม่จ๋าชมพูร้องเรียกหญิงนั้นด้วยเสียงอันดังด้วยความมั่นใจจนหญิงที่นั่งเรือมากับพ่อหันหน้ามามองพ่อเห็นหน้าหญิงนั้นถนัดตาชมพูต้องปิดหวังอย่างมากเพราะไม่ใช่แม่ของชมพูกลับเป็นคนแปลกหน้าซึ่งชมพูไม่เข็นมาก่อนเลยพ่อเทียบเ,เรือเข้าท่ายิ้มกับชมพูแล้พูดว่า ชมพู่พ่อพาแม่ไม่ชมพู่ใหม่สาธุแม่เขาสิโลกชมพู่ลุกขึ้นยืนสะบัดหน้าไม่ยอมทำตามที่พ่อแนะหันกลับวิ่งขึ้นบนบ้านรีบไปซุกตัวอยู่กับย่าในครัวกอดแขนย่าไว้แน่นคล้ายมั่นใจว่าย่าคนเดียวท่อนนั้นเป็นที่พึ่งของชมพู่ได้ในยามนี้ย่าแสดงความไม่พอใจจนปรากฏชัด ในการที่พ่อพาหญิงแปลกหน้าคนนั้นมาอยู่ในบ้านด้วยแต่ย่ารักพ่อมากเพราะย่ามีลูกเพียงพ่อคนเดียวย่าจึงไม่กล้าว่าพ่อตรงๆย่ามักพาชมพู่ไปเที่ยวตามบ้านคนคุ้นเคยใกล้ๆบ้านและบ่นเรื่องพ่อกับคนเหล่านั้นทํานองว่าพ่อของชมพู่ก่อเหตุให้ย่าต้องหนักใจโดยเอาแม่เลี้ยงมาอยู่ร่วมบ้านเดียวกันกับชมพู่ด้วยและยังพูดต่อไปอีกว่า เรื่องแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเท่าที่เห็นเห็นมาน้อยรายนักที่จะเมตตาและมีเมตตรีต่อกันได้ชนิทสนมส่วนมากมีแต่มุ่งร้ายและกลั่นแกล้งกันเกือบทั้งนั้นด้วยเหตุนี้จึงสงสารและห่วงชมพู่เกรงว่าจะต้องถูกแม่เลี้ยงรังแกเอาชมพู่ยังเล็กอยู่มากและ,ะไร้เดียงสาจนไม่รู้ว่าแม่เลี้ยงเป็นอย่างไรและลูกเลี้ยงคือคนเช่นไร แได้ยินย่าพูดกรอกห,หนูเนืองๆว่าเมียใหม่พ่อเป็นแม่เลี้ยงส่วนชมพู่เป็นลูกเลี้ยงและย่าต้องระวังเพื่อไม่ให้แม่เลี้ยงรังแกชมพู่ชมพู่จึงเข้าใจว่าแม่เลี้ยงเป็นคนดุร้ายฉะนั้นชมพู่จึงทั้งเกลียดทั้งกลัวเมียใหม่ของพ่อและไม่ยอมเข้าใกล้ไม่ยอมพูดด้วยตลอดจนไม่ยอมรับของกินของเล่นซึ่งแม่เลี้ยงอุตส่าห์ซื้อหามาให้ทั้งๆท,ที่อยากจะรับ เพราะไม่ไว้วางใจและไม่อยากมีเมตรีสนิทสนมด้วยซ้ำบางขณะซึ่งพ่อและเมียใหม่ของพ่อลงไปทำสวนที่บ้านเหลืออยู่แต่ชมพู่กับยา่ยาย่ายังอุ้มชมพู่ขึ้นมากอดและปลอบชมพู่ด้วยความเป็นห่วงว่าชมพู่เอ๋ยเจ้ายังเล็กนักย่าเองก็แก่แล้วจะอยู่ด้วยกับเจ้าได้อีกกี่วันก็รู้ไม่ได้ ถ้าย่ายังมีลมหายใจอยู่ย่าจะพยายามระวังและทนถนอมเจ้าโดยไม่ยอมให้ผู้ใดามารังแกหลานของอย่าเป็นคาดแต่หมดบุญย่าไปอีกคนด้วยแล้วหลานย่าจะอยู่ได้อย่างไรปากของอย่าพูดไปน้ำตาของอย่ากระไหลซึมคม้ายกับว่าห่วงและสงสารจมพูมากกิริยาของอย่าทำให้จม,มพูเข้าใจว่าย่ามองเห็นเมีมยใหม่ของพ่อเป็นศัตรูจมพู่ ย่าจึงเดือดร้อนใจก็เช่นนี้จะไม่ให้ชมพู่พลอยเกลียดและกลัวแม่เลี้ยงได้อย่างไรเล่าวันหนึ่งย่าชวนพ่อไปอำเภอและพาชมพู่ไปด้วยย่ามัดกระดาษม้วนๆซึ่งเรียกว่าโฉนดไปด้วยทั้งหมดโดยมีลุงหมอไปรอย,ย่าอยู่ที่อำเภอก่อนแล้วชมพู่ได้ยินย่าพูดกำแนยอำเภอบนที่ว่าการอำเภอว่าที่สวนขนาดนั้นนาแปลงนั้นตามโฉนดฉบับนี้และฉบับนั้น ยกให้เป็นของจมพูส่วนที่สวนได้ที่นาที่เหลือจากให้จมพู่แล้วยกให้แก่พ่อจมพูนายอำเภอได้ให้เสมียนจดไว้อย่างละเอียดแล้วอ่านทบทวนให้ย่าฟังจนเป็นที่เข้าใจจากนั้นย่าจึงได้พิมพ์นิ้วหัวแม่มือลงในแผ่นกระดาษถึงสามแผ่นตอนจะกลับบ้านย่าพูดกับนายอำเภอว่าท่านเจ้าค้าอีชั้นหมดห่วงได้แล้วถึงตายก็คงนอนตายตา,ยตาหลับ ชมพู่มันเป็นหลานคนแรกของอีชั้นและกำพร้าแม่อีกด้วยจึงควรได้สมบัติจากอีชั้นโดยตรงส่วนพ่อของมันนั้นอีชั้นก็ยกให้เป็นส่วนสัตว์ต่างหากแล้วต่อไปเมื่อมีลูกมีเต่าขึ้นอีกและจะแบ่งแก่ลูกคนต่อไปของเขาอย่างไรก็ตามใจเขาเช่นได้ไม่ต้องก้าวไกลล่วงเกินส่วนของชมพู่มันชมพูท่ทำตาบปริบๆมองหน้าคนนั้นทีคนนี้ทีโดยไม่รู้เรื่องว่าย่าแบ่งอะไรให้แก่ตน แม่ในอำเภอและลุงหมอเดินมาลุบศีษะของชมพู่ด้วยความเอ็นดูในการที่ชมพู่มีส่วนได้สมบัติของย่าซึ่งย่าตั้งใจทำพินัยกรรมไว้ให้ชมพู่ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องอยู่นั่นเองวันรุ่งขึ้นจากที่ไปอำเภอกับยา่าชมพู่นอนซึมเพราะเป็นไข้ด้วยนั่งเรือตากแดดตักลมเมื่อวานเกือบตลอดทั้งวันปกติชมพู่เป็นเด็กแข็งแรงไม่ค่อยป่วยไขย้ แต่ไม่สบายครั้งไรมักมีอาการมากทุกครั้งอาการไข้ของจมพูกน้าวิตกเพราะตัวร้อนเผาและไม่ยอมกินอาหารยาออกจากวุ่นวายและเป็นทุกข์ยิ่งกว่าใครๆทั้งสิน้นสั่งพ่อให้ไปตามลุงหมอมาดูาอาการของจมพู่โดยเร็วเมื่อลุงหมอข้ามาถึงตอนสายได้ให้ยาแก่จมพู่ไวหลายอย่างและยาได้จัดการจมูกกินตามที่ลุงหมอสั่งไว้แต่ไข้ของจมพู่ลดลงช้าเหลือเกิน ตลอดคืนวันแรกแม่เลี้ยงของชมพู่ได้นั่งเฝ้าชมพู่คอยเช็ดตัวหยดน้ำให้ชมพู่เป็นระยะระยะชมพู่ลืมตาครั้งไรต้องเห็นใบหน้าของแม่เลี้ยงทุกครั้งซึ่งใบหน้าของแม่เลี้ยงชมพู่นั้นช่างเคลี้ยงกล่และแฝงไว้ด้วยความเมตตาปราณีอย่างแท้จริงเมื่ออบก,กุ้มหรือประคองตัวชมพู่รู้สึกว่าได้ตั้งใจประจงกระทำอย่างประคบประงมไม่รุนแรงหรือรีบร้อนเหมือนพ่อและยา่า ชมพูจึงคิดด้วยความประหลาดใจว่าแม่เลี้ยงคนนี้ไม่ใช่คนดูเหมือนอย่างที่ย่าเคยพูดเลยวันต่อมาแม้อาการป่วยของชมพูจะค่อยทุเลาลงแต่แม่เลี้ยงได้เพิ่มความเอาใจใส่และถือหน้าที่ป้อนข้าวป้อนยาเช็ดตัวให้แก่ชมพูเองถึงชมพูจะปัสสาวะอุจจระใสกระถนไว้ก็ไม่รังเกียจตัวล้างเทอย่างสนิทสนมคล้ายกับชมพูเป็นลูกของเขาเอง พ่อมองดูเมีมยใหม่ปฏิบัติชมพูด้วยความพอใจแต่ย่ายังไม่ยอมไว้ใจโดยแอบพูดกับคนซึ่งมาเยี่ยมชมพูในขณะที่พ่อและเมีมยใหม่ของพ่อไม่ได้อยู่บนบ้านด้วยว่าก็รัวแต่จะทำดีเอาใจใเด็กเฉพาะต่อหน้าฉันเท่านั้นรับหลังเก็จะทำอีกอย่างหนึ่งตามนิสัยแต่ย่าไม่รู้ชมพูเท่านั้นที่รู้ จะต่อหน้าย่าหรือรับหลังย่าแม่เลี้ยงของชมพู่ก็สู้ปฏิบัติชมพู่ด้วยความเมตตาเหมือนกันไม่ผิดแปลกอะไรเลยยาของคุณหมอศักดิ์สิทธิ์มากแต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้นทั้งคืนทั้งขมหรือกำลังชมพู่ไม่อยากกินเลยเมื่อต้องกินพระสุดจักฝืนได้ช่วงเวลาไม่กี่วันชมพู่ก็หายไขย้ เพียงแต่ยังเพลียไม่ค่อยมีกำลังจึงต้องอยู่บนบ้านทั้งวันไม่ได้ลงเล่นข้างล่างเหมือนก่อนๆบ่ายวันหนึ่งชมพู่นอนหลับเป็นเวลานานตื่นเมื่อตอนเย็นบ้านเงียบสง,งดัดเพราะพ่อและเมียใหม่ของพ่อลงไปดำสวนยังไม่กลับยาก็หุงข้าวอยู่ในครัวเมื่อชมพู่หลับได้ฝันว่าแม่ของชมพู่มาหาชมพู่ดีใจมากและกอดแม่ไว้น,นั่นกลัวแม่จะไม่อยู่กับชมพู่อีก น้ำขึ้นหรือยังชมพู่ถามตัวเองพยุงร่างทุกขึ้นเดินไปมองที่หน้าบ้านปุ่มแม่เจ้าน้ำกำลังขึ้นเต็มฝั่งดวงตะวันก็ชวนจะตกแล้วยากให้บอกว่าน้ำขึ้นเต็มฝั่งและแตะวันตกดินเสียก่อนแม่ชมพู่จึงจะกลับบ้านเมื่อกี้ชมพู่ฝันเห็นแม่กลับมาน้ำก็กำลังขึ้นชมพู่ไปรอรับแม่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านดีกว่า ประเดี๋ยวตะว,วันก็จะตกแล้วแม่จะกลับมาหาชมพู่ชมพู่คิดตามประษาเด็กแม้ร่างกายจะยังอ่อนเพลียเพราะเพิ่งฟื้นไข้ชมพู่ก็ไม่ยอมอยู่บนบ้านและค่อยๆย,ย่องลงจากบ้านอย่างเงยบกริบเพราะเกรยงย่าจะเห็นเรียวแรงของชมพู่ทำไมจึงน้อยเหลือเกินเดินเกือบจะไม่ไหวถึงกระนั้นชมพู่ก็พยายามแข็งใจเดินไปจนถึงท่าน้ำนั่งลงห้อยท้าทั้งสองแกว่งอากาศ โดยก้นติดกระดานพอประคองร่างไว้ได้มองดูเรือซึ่งแจวพายขึ้นมาด้วยลำดับเพื่อรอแม่แต่น้ำที่ไหลขึ้นและจมพูมองดูลงไปนั้นฉะไหนจึงหมุนคว้างหน้าวินหัวเลอกเกินมือทั้งสองของจมพูเปียกชุ่มด้วยเหงื่อทั้งทั้งที่อากาศเย็นออกน่าสบายลมพัดกระทบใบาจากริมตะลิงส่งเสียงคล้ายร้องเรียกจมพูกมลงมองตัวน้ำเบื้องหน้า ชมพูตั้งตาเพียงมองตามเสียงที่ได้ยินเห็นหน้าของแม่ลอยอยู่ในน้ำและแม่ยิ้มกับชมพูเหมือนจะชวนให้ชมพูลงไปหาแม่ชมพูเวียนหัวจนตาลายและสุดจักฝืนประคองร่างให้นั่งเป็นปกติได้ตามเดิมแม้คิดว่าแม่รอรับร่างของตนอยู่ในน้ำแล้วจึงปล่อยตัวให้เลื่อนลงน้ำไปโดยออกแรงเพียงเลือนก้นนี้บนกระดานที่นั่งเท่านั้นเอง ร่างของชมพู่ก็จมหายลงไปในน้ําโดยเร็วมือข้างขวาของชมพู่กระทบกับเสาสะพานท่าน้ําจึงรีบอบกอดเสาไว้แวน่นแม่แม่อยู่ไหนแม่ไม่เห็นมาช่วยชมพู่เลยชมพู่หายใจไม่ออกแสงจะอึดอัดและจนจะสิ้นแรงอยู่แล้วเสียงคล้ายคนกระโดดจากท่าน้ําลงมาใกล้ๆก,ก,กับเสาที่ชมพู่กอดไว้และมือใหญ่ๆกระทบกับร่างของชมพู่ชมพู่ดีใจจริงๆ คิดว่าแม่มาช่วยจมพูแล้วและช่วยเวลาที่มือนั้นสัมผัสร่างของจมพูก็รีบคว้าดึงเอาจมพูขึ้นจากน้ําโดยจมพูหายใจได้สะดวกตามเดิมหูได้ยินเสียงของชจ้าและเสียงพ่อร้องสั่งให้รีบส่งจมพูขึ้นมาดังลั่นชมพูเองก็หายอึดอัดและคิดต่อทันทีว่าจะไม่ยอมลงไปในน้ําอีกต่อไปถึงแม่จะชวนให้ลงไปก็ไม่ยอมเพราะในน้ําเต็มไปด้วยความทรมานแม้หายใจก็ไม่ออก ไม่น่าจะสนุกสนานอะไรเลยผู้ที่ช่วยได้อุ้มชมพู่ขึ้นบนท่าน้ําแล้วกอดชมพู่ไว้แน่นชมพู่ลืมตามองผู้ที่ช่วยตนแม่เลี้ยงหรือเมียใหม่ของพ่อนั่นเองที่ช่วยชมพู่ไว้ชมพู่จ้องดูใบหน้าแม่เลี้ยงด้วยความสํานึกคนและเรียกด้วยความเต็มใจว่าแม่จา๋าแม่เลี้ยงจุบหน้าผากของชมพู่ด้วยความดีใจและเรียกชมพู่ทันทีว่า ชมพู่ชมพู่ลูกรักของแม่พ่อเรียบมารับชมพู่ไปกอดไว้ย่ามองแม่เลี้ยงชมพู่ด้วยความชื่นชมแม้อากาศจะเริ่มขมุกขมัวแต่สายตาของย่ายังเห็นอะไรอะไรได้ชัดย่าประคองกอดลูกสไพร์คนใหม่พึมพำออกมาด้วยเสียงแผ่วๆว่าขอบใจฉันขอบใจไม่อ่อนมากที่ช่วยชมพู่ไว้ทันฉันเข้าใจไม่อ่อนผิดไปเสียนาน แต่ฉันเริ่มสบายใจได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคืนนั้นพ่อนั่งพิงเสาวมวนใบาจากกับยาสูบอย่างสบายใจชมพูนั่งบนตักของแม่อ่อนซึ่งประคองก่อร่างชมพูไว้อย่างทนุถนอมยา่านั่งตำหม,มากมองหลานลูกสะพ้ายด้วยความชื่นชมชมพูรู้สึกว่าตัวของแม่อ่อนคนนี้กับแม่คนก่อนก็นุ่มนิ่มเหมือนกัน และใบหน้าของไม่อ่อนช่างละมุนละไมเพราะเมตตาต่อชมพูไม่ผิดอะไรกับใบหน้าเดิมของแม่ชมพูเลย